สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูป พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 20 ธันวาคม 2564 ครับ ตี 5 ครับ หลายวันมานี้มีท่านผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์มาถามว่า แจกหัวหน้าครอบครัว ครอบครัวละ 15,000 ตกลงเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม ถามมาหลายท่านก็ไม่ได้ตอบท่านไปนะครับ บางคนก็ตอบว่าเป็นข่าวปลอมไปแล้วนะ บางคนก็ไม่ได้ตอบ คลิปนี้เลยมาทำคลิปรวมกัน ให้คนที่สงสัยมาดูแล้วก็เข้าใจไปพร้อมกันเลยครับ ว่า แจกครอบครัวละ 15,000 แจกเข้าบัญชีหัวหน้าครอบครัวนั้นน่ะ เป็นข่าวปลอมนะครับไม่ใช่เรื่องจริง รายละเอียดสามารถกดดูที่คอมเมนต์แรกได้เราจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูครับเป็นลิงก์เพจข่าวของสถานีข่าวกระทรวงการคลังซึ่งเขาแจ้งข่าวนี้ เมื่อหลายวันก่อนโน้นแล้ว จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วที่เขาแจ้งว่า แจกครอบครัวละ 15,000 เป็นข่าวปลอมไม่จริงอย่าแชร์ ทำนองนี้เพราะกระทรวงการคลังหรือว่ารัฐบาลไม่ได้มีมาตรการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะครับว่า แจกหัวหน้าครอบครัวบ้านละ 15,000 เป็น ข่าวปลอมนะครับอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ ไม่มีครับแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ